รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแป๋มจัดเป็น Toyota Altis สีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ คันนี้โฉมปี 2014 ค่ะ ใครกำลังตามหารถเก๋งนะคะ ช่วงล่างดีๆ ไว้ใช้งานนะคะ สภาพดีคัดเกรด A คันนี้พลาดไม่ได้นะคะ ราคาไม่ถึง 350,000 แน่นอนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะคะ มาค่ะ คันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G โฉมปี 2014 ค่ะ สีน้ำตาลสวยๆเลย สีหายากเลยนะคะ คันนี้นะ บอกเลยนะคะ หายากจริงๆ นานๆทีจะเจอนะคะโฉมปี 2014 ค่ะ มาในราคาเพียง 339,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ สภาพทุกอย่างนะคะ เกรด A ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนี่ค่ะ ให้ดูนะคะความเดิม ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไฟหน้าสวยๆเลยฉ่ำๆไฟหน้าใสๆค่ะ ไม่มี รอยแตกหักนะคะ แล้วก็โครเมียมที่กระจังหน้าแท้เดิมโรงงานเลยสำหรับคันนี้นะคะ คิ้วไฟตัดหมอกไม่ใช่ขออภัยค่ะ ไฟตัดหมอกค่ะ คู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้เป็นรุ่น 1.6G นะคะ เป็นหน้าแมวนะคะโฉมปี 14 ล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กขนาดอยู่ที่ 16 นิ้ว ได้ยางปี 2021 เลยนะโลโก้ VVTi อยู่ครบค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าจะมีตัวโครเมียมนิดหน่อยนะคะ เป็นเส้นแบบนี้สวยๆเลย นี่ค่ะ เดิมๆนะคะ เดิมๆทุกจุดเลย รถสวยเดิมไม่ช้ำค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 1.6G ค่ะ จะดีไซน์เป็นคอนโซลหน้าสีดำนะคะ แล้วก็เบาะหนังเป็นสีเบจให้ดูนะคะ ตัวเบาะเนียนสวยกริบค่ะนะคะ สเปคโรงงานนะลูกค้าเบาะไม่ช้ำเลย เบาะสวยๆค่ะ ไม่มีขาด ไม่มีปริ ไม่มียับ ไม่มีโยนนะคะ กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้าง ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะคะ กล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะคะกล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไร เดี๋ยวดูกันต่อนะคะพวงมาลัย สวยๆ เนียนๆ นี่ค่ะพวงมาลัย3ก้านมีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะคะ มีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัย แล้วก็กุญแจคันนี้จะเป็นไขสตาร์ทนะคะ หน้าจอก็เป็น แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดู หน้าจอแบบนี้เลยเป็นจอทัชสกรีนนะคะ แต่จอต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ไม่ใช่จอแท้เดิมนะคะแอร์เป็น แอร์ manual นะแอร์ manual แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดเลย สวยๆเลยที่วางแก้วนะคะ ได้ 2 แก้วสภาพดีๆ ภายในสวยกริบแบบนี้นะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีมากๆค่ะ ไม่ช้ำเลยนะ ดูนะคะ สะอาดสะอ้านพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ลูกค้าไฟติดทุกดวงใช้งานได้ตามปกตินะคะ แผงบังแดดด้านหน้าสภาพสมบูรณ์ค่ะ มีกระจกแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทุกจุดเลย คอนโซลหน้าเนียนสวยกริบค่ะนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะในราคาเพียง 339,000 บาทนะคะ เดี๋ยวแปมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นิดหนึ่ง นี่ค่ะ ชึ่งเดียวติดนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 216,000 กว่าโลนะคะ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาดูรถจริงทดลองขับกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์และก็ไม่หยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ลูกค้าเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลย นี่ค่ะ แผงประตูสวยๆ มือเปิดด้านในด้านนอกนะคะ โครเมียมหมดเลย ดูโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างหน่อย น็อตไม่มีแกะถอดไขแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วก็เป็นรถสวยคัดเกรด A แน่นอน สีน้ำตาลสวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะ นี่ค่ะดูนะคะ รถสวยเกรด A ค่ะ ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมเลยนะคะ โครงสร้างเดิมรับประกันเลยนะคะ ลูกค้าออกรถไปนะคะ สามารถเช็คประวัติข้อมูลนะคะ เช็คประวัติตัวรถประวัติศูนย์ได้เลย ถ้ารถคันนี้นะคะ มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่ามีจมน้ำมานะคะ ลูกค้าเอารถมาคืนได้เลยนะคะ เราคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ รับประกันค่ะ รถสวยเกรด A แน่นอน ไม่งั้นไม่กล้าวารันตีแบบนี้แน่นอนค่ะนะคะ ให้ดูนะคะ เบาะสวยๆเดิมๆ ไม่ช้ำเลยลูกค้า ไม่มีขาด ไม่มีปรินะคะ สภาพแบบนี้นะคะ ราคา 339,000 บาทลูกค้า ได้ Altis 1.6G ไปใช้นะคะ คุ้มแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะ ถูกกว่ารถอีโคคาร์อีกลูกค้าจ่ายเพียง 339,000 บาท นี่ดูนะคะ ไฟท้ายคมๆ สวยๆ เลย เห็นไหมคะ โลโก้ตัวอักษรทุกอย่างอยู่ครบนะ โครเมียมเงาเงาสวยๆ เดิมๆนะคะ อันนี้ปรับสภาพเบื้องต้นเท่านั้น เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะคะแบบมีการขัดเคลือบสีให้ลูกค้าอีกนะคะ เงาแวบนะคะ สวยกริบแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะให้ดูนะไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตก ไม่มีเหลือง ไม่มีขุ่นนะคะ ไม่หักไม่อะไรเลยนะคะ แทบไม่มีริ้วมีรอยเลย สวยกริบมากๆเลย ด้านล่างเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะคะ 2 จุดมีให้เรียบร้อยนะคะ มีระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วย โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมานะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะสำหรับ Toyota Altis ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ลูกค้าเก็บสัมภาระนะคะได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านล่างนะคะ อุปกรณ์นี่ค่ะ ลูกค้าได้ไปครบๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือหรือว่าแม่แรงนะคะ มีให้ครบพร้อมใช้งานแน่นอน รอยซีลนะคะ สวยๆเดิมๆรอยอาร์ต กลมๆชัดๆนะคะ นี่ให้ดูความเดิมนะคะ รถไม่เคยมีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาเลยนะคะ เดิมๆแน่นอนนะ ลูกค้าดูนะคะ โครงสร้าง ดูตัวน็อต นี่ค่ะ ไล่ให้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ รถสวยเกรด A นะคะ ต้องแบบนี้เลยนะ ลูกค้าหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าดูเป็นรถมือสองไว้ใช้งานแบบยาวๆนะคะ ต้องดูเป็นรถเกรด A นะ ลูกค้าไม่เอาแบบรถ ที่ผุพังมีชนมาเห็นแก่ของถูกไม่เอานะลูกค้า อันนั้นก็ถูกแบบแปลกๆนะ เราก็ต้องมีเอ๊ะบ้างนะคะ อันนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะ แถมได้รถสภาพเกรด A แบบนี้นะคะ ใช้งานได้อีกยาวนานคุ้มค่าแน่นอนลูกค้าขาคันนี้ใครสนใจนะคะ ติดต่อแปมเข้ามาได้เลย 092-283-7966 นะคะ เบอร์แปมสามารถแอดไลน์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครด่วนนะคะ โทรมาเลย โทรมาก่อนได้เลยค่ะ ใครอยากมาดูรถจริงนะคะ มาได้เลยนะคะ สามารถทดลองขับได้ด้วยรถคันนี้นะคะ จอดอยู่ที่ร้านสนุคา ถนนร่มเกล้าแถวมีนบุรีค่ะ ใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะอยู่ แล้วก็ร้านเรานะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี ร่มเกล้าเลย หาไม่ยากเลยนะคะ หาง่ายมากๆค่ะ ติดถนนใหญ่เลย เห็นไหมคะ รถสวยเดิมไม่ช้ำเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถได้ดีมากๆนะคะ เล่มทะเบียนนะคะ ไม่เคยมีชำรุดหรือสูญหายนะคะ เล่มทะเบียนมีนะคะ พร้อมโอนเลย ใครต้องการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะให้ดูนะคะ รถนะคะทุกคันเรามีการปรับสภาพให้ทุกคันนะคะ ก่อนส่งมอบก็จะมีการทำสปานะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่อง ห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ขัดเคลือบสี อะไรอะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะทำให้หมดเลย นี่ค่ะให้ดูนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีถอดแกะไขแผ่นเพจปีผลิต ชัดเจนเลยเห็นไหมคะ ปี 14 เลขเครื่องเลขถังนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะน็อตทุกตัวเนียนสวยกริบแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่รอยแต้มสีด้วยนะคะ เป็น รถสวยเกรด A จริงๆ ที่ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยไขเลยเห็นไหมคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เน้นย้ำเลยค่ะ ว่ารถสวยเกรด A โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ห้องเครื่อง สำหรับคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆ เดิมๆ กริบๆ แบบนี้เลย สปาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าออกรถไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เรา QC มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็นะคะดูเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มี ชิ้นส่วนไหนแตกหักหล่นหายนะคะ ลูกค้า นี่ฝาครอบเครื่องนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมส่งมอบ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆนะคะ รอยอาร์ตสวยๆ กลมๆ ชัดๆเลยนะดูค่ะ รถสวยเกรด A นะคะ เดิมๆ สวยๆ ค่ะนะคะ ดูค่ะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอน สติกเกอร์มอกอยู่ครบค่ะ รอยซีลรอยอาร์ตสวยๆนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ แบบนี้ใช้งานได้อีกยาวๆ นานๆเลยค่ะนะคะ ดูนะ เดี๋ยวแปมจะแพนให้ดูนะคะ ทีละจุดนะคะ ตรงไหนตกหล่นไปก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ นี่ตัวน็อตเนียนๆ สวยๆ ค่ะ ไม่ใช่รอยแต้มสีนะคะ เนียนสวยขนาดนี้นะคะ ไม่เคยแกะถอดไขจริงๆนะคะ ปั๊มตาโตต้าชัดๆ ครบๆ กริบๆ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ส่องกันไปทุกซอกทุกมุมเลย เห็นไหมคะ สวยๆ เดิมๆ นะคะ รับประกันค่ะ โครงสร้างเดิมค่ะ คุ้มค่าแน่นอนสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ นี่เครื่องแห้งๆ เดิมๆ นะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ โครงสร้างนะคะ คานหน้าตรงๆ สวยๆ ไม่มีคด ไม่มีงอแบบนี้นะคะ รถมีชนหนักมาจะไม่ตรงสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้า ไม่ตรงสวยแบบนี้แน่นอนนะคะ มียับมีย่นมีตัดมีต่อแน่นอน คันนี้ไม่มีเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G โฉมปี 2014 ค่ะ ราคาเพียง 300,000 เท่าไหร่นะ 339,000 บาท ขออภัยค่ะ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ0บาทไปเลย ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ ออกรถกับแปมนะคะ0บาทได้เลย มีเครดิตไม่มีเครดิตก็ได้นะคะ โทรมาเลยนะคะ ใครโทรมาก่อนล็อกรถก่อน จองก่อนแปมล็อกรถให้คนนั้นก่อนเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ออกรถ0บาท ผ่อน 6,000 กว่าบาทได้ Altis 1.6G ปี 14 คันนี้ไปเลยค่ะ เข้าปลายปีแล้วนะคะ ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวไปต่างจังหวัดนะคะ ช่วงล่างดีๆ ปิ๊กรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ โทรเลยค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย 092-2837966 นะคะ แคปหน้าจอทักไลน์หาแปมเลย อัลติสสีน้ำตาลค่ะ น้องแปมอยู่ไหมไปหรือยังนะคะ รีบเลยนะคะ คันนี้ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้า แล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพก็ตาม มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ดูแลวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกมารับรถไฟแนนซ์อนุมัติแล้ว เราก็มีบริการส่งมอบด้วยรถสไลด์นะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าตัวเองไม่สามารถซื้อรถได้นะคะ มีอะไรติดตรงไหนปรึกษาก่อนได้ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเงื่อนไขฟรีเลยนะคะ อาชีพรับราชการนะคะ พนักงานประจำหรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระ ค้าขาย ขายออนไลน์ มีหน้าร้านไม่มีหน้าร้าน หรือจะขับแก๊ปอะไรก็คือ สนใจติดต่อเข้ามานะคะเดี๋ยวแปมดูแลให้เลยเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีตกหล่นตรงไหนหรือผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าโกรธกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมด้วยนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าว่าแปมจะเอารถสวยๆคันไหนมาให้ดูอีกอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ